วันนี้จะพามาดูครับ เป็นหน้าจอนะ รุ่นใหม่ CAG One for All เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมันจะเป็นยังไง ตัวจริงมันจะเป็นยังไง แล้วก็ลูกเล่นมันมีอะไรบ้าง มันจะสวยขนาดไหน รุ่นนี้เสียบปลั๊ก OBD นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของมันก่อนเลยครับ ว่าตอนอยู่ในรถมันทำงานยังไง แล้วมันจะเป็นยังไง ไป
Oh my God!
แพ็กเกจก็จะประมาณนี้ ในกล่องก็จะมาแบบนี้ครับ ตัวก็จะประมาณนี้ครับผม ขนาดนี่เดี๋ยวไปดูในเฟซนะครับ มีขนาดบอกอยู่นะครับ จะมาพร้อมปลั๊ก OBD นี่ แล้วก็มีรีโมท มีขาตั้ง สายลิงก์ยาว สายลิงก์สั้น ใครใส่ CAG อยู่ ซื้อแต่จอเปล่าๆ ไปลิงก์ได้เลยนะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ เดี๋ยวผมติดตั้งแป๊บหนึ่ง แค่เสียบปลั๊ก OBD เอง อันนี้ก็จะเป็นรีโมทนะครับ เสียบเข้าที่ช่องนี้ได้เลย สีดำๆ ตามสีเลยครับ ครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายลิงก์ยาว เสียบเข้านี่ได้เลย สองช่อง เลือกเอาครับ แล้วก็สายลิงก์ยาวเนี้ย ต่อขึ้นมาที่ตัวเกจนี่ เสียบคำว่ามิเตอร์ ใส่ชิปไลท์ได้ด้วยนะ แค่นี้แหละครับ ขาอะไรก็ประกอบใส่ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็เสียบที่ปลั๊ก OBD ได้เลย อยู่ใต้คอพวงมาลัย แค่นี้ เสร็จแล้วเนี่ยหน้าจอติดแล้ว ก็ติดตั้งกันให้เรียบร้อยนะครับใครอยากเดินสายแบบไหนไว้เอาหน้าจอไว้ตรงไหน ตรงกลาง ด้านข้าง หรือว่าจะตรงหน้าปัด ได้หมดครับขนาดกำลังพอดีเลยนะ ไม่ใหญ่ไปไม่เล็กไป ใครอยากเห็นก็เข้ามาดูตัวจริงได้ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามันวัดค่าอะไรได้บ้าง จอเป็นจออย่างดีเลยนะครับกันรอยขีดข่วนนะเอาผ้าเช็ดได้เลยนะ สวยอะ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกเล่นมันครับ กดปุ่มนี้ เลือกการแสดงผลนะเปลี่ยนได้3แบบ เห็นไหมครับที่ตัววัดรอบกับ ตรงเนี้ยตรงกลาง เลือกได้3แบบแล้วแต่ชอบครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้ แล้วก็เลือกเมนูครับ นี้ Display Setup กดตกลง Speed for อะไรไม่รู้อ่านไม่ออก
เกียร์
<laughs> for gear ส่วนอันที่2เป็นเปลี่ยนสีไฟ บาร์ด้านข้างนะครับ เนี่ยสีเขียวๆเห็นไหม เปลี่ยนสีไฟนะ เปิดปิดได้ด้วย on off ผสมสีเองอันนี้แม่สีแดงแม่สีเขียวแม่สีฟ้า ก็เลือก ก็เพิ่มไป เห็นไหมเพิ่มเป็นน้ำเงินเข้มแล้ว ลดสีเขียวออกน้ำเงินแล้ว เพิ่มสีแดงเข้าไปเป็นสี ม่วงแล้ว กดผิด ขอบแดงก็ได้นะ แล้วแต่ชอบครับอันนี้ ส่วนอันต่อไป Water Temp Warm Up คือตอนเครื่องเย็นนะครับ มันจะตั้งได้ ว่าแบบว่ากี่องศา ที่ยังแบบว่าขอบตรงนี้จะเป็นสีฟ้าฟ้านะ สีฟ้าฟ้าหรือสีน้ำเงินนี่แหละ สมมติเราสตาร์ทรถตอนเช้า รถอากาศจะเท่า อุณหภูมิรถ มันจะเท่าอากาศภายนอก ประมาณ30กว่าๆเราก็ตั้ง warm ไว้แบบว่าอย่าเพิ่งซัดนะอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเครื่องเย็นอยู่อะไรเงี้ย เราก็ตั้งได้ พออุณหภูมิเกินที่เราตั้งไว้ขอบตรงเนี้ยก็จะกลายเป็นสีที่เราตั้งไว้ เป็นปกติแต่ถ้ารถยังเย็นอยู่มันก็จะขึ้นเป็นสีฟ้า ต่อไปครับ อันนี้ตั้งหน่วยอัตราการสิ้นเปลือง ก็เลือกได้2แบบ ต่อไปครับ
Display buzzer.
เปิดปิดเสียงหน้าจอ แค่เลือก on off แค่นั้น ต่อไปครับ ลบทริปก็คือ กิโลอ่ะ เวลาวิ่งขึ้นไปเนี่ยมันจะเหมือนไมล์รถเนี่ยชุดพวกเนี้ยเนี่ยชุด2อันเนี้ยมันจะเหมือนไมล์รถ ที่ตั้งไว้เวลาแบบว่าเราเติมน้ำมัน500 บาทเราจะวิ่งได้กี่โลนะอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือกิโลรวม ที่รถเคยวิ่ง อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือเลือกลำดับจอ มันใส่ได้หลายจอนะมันลิงก์กันได้ เนี่ย เบอร์1 2 3ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ เวอร์ชั่น ของรุ่นนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรละหน้านี้หมดละ ต่อไปครับ SEQ LED Setup ก็คือไฟข้างบนเนี่ยครับ ที่วิ่งเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 9จุดเนี้ย นี่ก็คือตามลูกศรเลย ไฟก็จะวิ่งขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าลูกศรแบบนี้ไฟจะวิ่งคู่เข้าหากัน เหมือนดิเฟียครับ ต่อไปก็ ตั้งไอ้เนี่ยครับ ไอ้ ระยะห่างในการวิ่งของไฟข้างบนเนี่ยครับ จุดละ200รอบนับจากค่าพีคที่ตั้งไว้นะนับกลับมานะสมมุติตั้งไว้ 5,000 มันก็ นับจาก 5,000 ถอยลงมาครับ ต้องลองเล่นดูจะได้ไม่งง มันก็เลือกได้100 200 250 500ถ้าตั้ง500ไว้ก็ จะขึ้น500รอบขึ้นจุดหนึ่งเอ้ย500รอบขึ้นจุดหนึ่ง500รอบขึ้นจุดหนึ่ง500รอบขึ้นจุดหนึ่งอย่างเงี้ย ส่วนนี้คือ โหมดปิดเปิดไฟ เขียวเหลืองส้มแดงคือข้างบนเนี้ย มันจะวิ่งเขียวเหลืองส้มแดงไล่ขึ้นมาอย่างนี้แต่ถ้าเราไม่อยากได้ใช่ป่ะเราออฟไว้ถ้าอยากได้แบบนั้นอ่ะ ก็ออนมันไว้ แล้วมาเลือกสีเองได้ ถ้าเกิดไม่อยากได้ไฟเขียวเหลืองส้มแดงนะ มาเลือกเอง ปรับสีเองผสมสีเอง 3แม่สี หน้านี้ก็หมดแล้ว ต่อไปนะครับ Time Attack Setup ก็คือ จับเวลา0ถึง100เนี่ยเลือกโหมดก่อน0ถึง100 0ถึง2 0ถึง4 400 เมตร อันนี้0อันนี้0ถึง200อันนี้400 เมตร ตั้งก่อนแล้วก็สตาร์ท พอความเร็วขึ้นปุ๊บ มันก็จะเป็นกราฟวิ่งขึ้น อันนี้ก็เรียกดูทีหลัง อันนี้ก็พอเราวิ่งไปแล้วมันก็จะแสดงค่าเนี่ย0ถึง100กี่วิ0ถึง200กี่วิ400 เมตรกี่วิ หน้านี้มีแค่นี้ครับ ต่อไป Display Item Setup ก็เลือกเข้ามา Item Setup ก็เลือกได้ครับ อันนี้เป็นวัดรอบก่อนนะ0ถึง6,000 รอบ รถกระบะ0ถึง9,000 รอบ รถเบนซิน หรือกระบะจะใช้ก็ได้นะ แล้วแต่ ส่วนใครรอบเยอะๆ0ถึง11,000 รอบ แล้วแต่ชอบครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มนี้ ต่อไปก็เนี่ยขอบใน อันนี้จะโชว์ค่า Turbo Intake ก็คือแรงดันอากาศ รถเก๋งกระบะก็เลือกได้ครับ มันจะขึ้นของมันเองเลย แล้วก็เอา Water Temp ขึ้นได้ เอา Oil Temp ขึ้นได้ เนี่ย3อย่างครับ ตรงนี้ ต่อไปก็มาที่ล็อกนี้แหละ อันนี้ก็คือค่าวัดรอบ อันนี้ก็ Turbo Intake อันนี้ก็ Oil Press แรงดันน้ำมันเครื่อง Fuel Press แรงดันน้ำมัน Oil Temp อุณหภูมิน้ำมันเครื่อง Water Temp อุณหภูมิหม้อน้ำ Exhaust อุณหภูมิท่อไอเสีย โวลต์แบต อันนี้ก็เกียร์ นี่ครับ ก็เลือกได้หลายอย่าง รถใครค่าอะไรจะขึ้นบ้างอยู่ที่ตัวรถนะครับ ว่าจะขึ้นค่าอะไรบ้าง มีหลายค่าเลย ตามนี้ เหมือน Monster Gauge ดีๆเนี่ยแหละครับ ลบโค้ดได้ด้วยนะนาฬิกา speed ต่อไปก็มันก็จะมาล็อกที่2กดไปอีก ก็จะเป็นล็อกที่3กดไปอีก ก็จะเป็นล็อกที่4แค่นั้นครับ หมดแล้ว ต่อไปเป็น Item Color ก็คือสีนั่นเอง อันนี้ก็จะเปลี่ยนสี ฟังก์ชันนะครับ นี่ตัวหนังสือตรงนี้ สีล็อกนี้ตัวหนังสือ ชอบสีไหนก็เลือกเอาเลย กดปุ่มนี้ ก็จะเป็นเปลี่ยนสีหน่วย ก็คือเนี่ย ต่อไปก็ เปลี่ยนสีตัวเลข ต่อไปก็ เปลี่ยนสีเข็มในหน้า GUI หน้าที่มีเข็ม เราต้องออกก่อน แล้วก็เลือกหน้าก่อนเนี่ยหน้าเนี้ยหน้าที่มีเข็มเนี่ย แล้วเข้าเมนูเมื่อกี้ เปลี่ยนสีเข็มมาเห็นไหม เปลี่ยนแล้วล่ะ น้ำเงินละม่วงละ ขาวละ กลับมาแดงละ ต่อไปเปลี่ยนสีวงกลมเล็ก กลมเล็กนี่ ต้องเข้ามาที่หน้านี้นะครับเปลี่ยนสีขอบวงกลมเล็ก ก็จะเลือกได้ เหมือนกันทุกอย่าง สีเยอะมาก200กว่า ต่อไปเปลี่ยนสีความเร็วครับ นี่ตรงเนี้ย นี่คือความเร็วนะ เลือกได้เหมือนกัน แล้วแต่ชอบเลย ก็หมดแล้วครับกับการเปลี่ยนสี ต่อไปเราจะมาดูกันที่รีโมทนะครับ ว่ามันเล่นอะไรได้บ้างที่รีโมท ตรงที่หน้าจอนี่ลูกเล่นหมดแล้วนะ ต่อไปก็รีโมทครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เลือกได้3ล็อก เรียว เพ เซต เราเลือกเราเอาบรรทัดเรียวก่อนเลยนะ ปุ่มนี้ก็ record ครับ บันทึก ได้5นาทีกดอีกทีหยุดบันทึก เรียกดูที่เราบันทึกเลื่อนมาที่ play กด play เล่นละ เมื่อกี้ผมเบิร์นไว้นะขึ้นแล้ว กอเดินหน้ากอถอยหลัง ก็เล่นต่อให้มันจบแค่นั้นครับ ต่อไป ปุ่มอยู่ที่เดียวอยู่นะครับ peak ค่า peak สูงสุดที่รถเคยทำไว้นะ แล้วก็ปุ่มต่อไปครับ dimmer ความสว่าง อันนี้ตั้งเป็น auto อยู่นะครับ ตามเซ็นเซอร์รับแสงตรงนี้เลย พอเวลามืดไม่มีแสง มันก็จะ drop ลงมาเอง auto ถ้าแสงแดดมาส่องมันปุ๊บสว่างจอก็สว่างตาม ต่อไปครับ Play ไม่มีอะไรนะ Play ก็แค่ เล่นที่เราบันทึกไว้ ก็เดินหน้าถอยหลังแค่นี้ ต่อไปเซตครับ กดค้าง3วิจะเข้าสู่เมนู System Setup กดเข้าเมนู กดปุ่ม Peak แล้วก็เลือกครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมง โชว์ที่หน้าจอเนี่ย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไมล์ กูนึกออกแล้ว ต่อไปนะครับ ตั้งความเร็วให้ตรงกับหน้าปัดนะ ถ้าใครแบบว่าความเร็วไม่ตรงแข็งอ่อนอะไรเงี้ย ก็มาเลือกเปอร์เซ็นต์เอาครับ ก็มาตั้งกันเอา อันนี้ก็รอบ ถ้าใครไม่ตรงก็มาตั้งเอาครับ อันนี้ก็เทอร์โบครับ ใครไม่ตรงก็มาตั้งเอาครับ อันนี้ก็โวลต์ อันนี้ก็เป็น dimmer นะครับ อันนี้ auto อันนี้แบบ manual เลือกได้2แบบ อันนี้ก็จะเป็น ความเร็วของการแสดงผลนะครับ ความไวของวัดรอบอะไรประมาณนี้ มี3ระดับ เร็วกลางช้า อันนี้ก็มาตั้งเอาครับ ใครชอบแบบไหน อันนี้ก็เลือกครับ ว่ารถเราใช้น้ำมันอะไร อันนี้ก็ตั้งอัตราการสิ้นเปลืองครับ อันนี้ก็เป็นรีเซ็ตอัตราการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงแบบเฉลี่ย แล้วก็รีเซ็ตความเร็วเฉลี่ย อันนี้ก็เป็นเปิดปิดเสียงครับ อันนี้ก็เป็นนาฬิกา อันนี้ ก็คือ รีเซ็ตระบบ เป็นค่าเดิมโรงงาน มันก็จะมีคู่มือภาษาไทยให้ดูนะครับผม ใครที่ไม่เข้าใจ ผมที่พูดไปเมื่อกี้ก็มาดูคู่มือได้ครับ เดี๋ยวเข้ามาดูตัวจริงก็ได้นะครับ ที่ร้านมีของเลยนะ อยู่ที่ 5,500 บาทครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับผม ใส่ก่อนหล่อก่อนล้ำก่อนแน่นอนครับ สินค้ารับประกัน 12 เดือนหรือ 1 ปีเต็มนะครับ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมร้านอยู่รามอินทรากิโล8ซอยคูบอน27 นะ อยู่แยก 33 ครับ อยู่ฝั่งตรงข้ามแยก 33 ฝากติดตามร้านติดตามเพจ YouTube Facebook TikTok ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Oh my God!